เออจะที่หลายไปนั่นยายเอาเบาๆเอาถือไว้
ตามไปพ่อมือครับฮ้อน
ยังลำดับตามเขาเอาสวยยายเมียงไปตัวยาย
ใจเย็นๆมาเออมาอย่าลงมายายดีมาไปเตี้ยมา
ไปเตี้ยไม่
มาข้าเจ้าสิสงนะมาสงก่อน เจ้าเป็นไอ้มูนะมา
ยายมาสาจะแข่งกันเนาะ
เครียดยังไงเนี่ย
เครียดมันมีความ
เขาสิมาจะดอกมือเขามาน่ะ มือแท้ๆมืออัน เขาจะไล่เงินไล่คำหมด
เขาเอาเงินมาให้
พ่อใหญ่เอ้ยเจ้าอยู่ดีมีแฮงเจ้าก็เป็นลูกบัวลำไส้ให้ลูกหลาน
เสียล่อกันได้
บอกว่านั่งเขาเฮ็ดข่อยหมู่เฮ็ดข่อยบ่ได้เท่าปานไหนเดียว
เราอยากเป็น
ข่อยเป็นหมู่นี่นะ
เอามาพี่มามา
สีสันนะ
เออ
ผู้จากสีสันเนาะ
เอามานี่มามานี่มา
แบบนี้แบบเจ้าห้องซะกันว่าเชี่ยว
ใครก็รักเด้อยายเตี้ยยิ่งน้องแทนยิ่งรักใหญ่
เออเก่า
ใครรักยายเตี้ยแล้วน้องแทน แม่รักยายเตี้ยที่สุด
น้องน้องมิวมาถ่ายภาพเดี่ยวหน่อยลูกน้องมิว
ก็ชอบผิดกันเลยแล้วเรื่องกับตาเตี้ยถ้าเบิ่งภาคสอง
ไปนั่งมองเก้าบาทเนี่ยเย็นแล้วไปนั่งมองเก้า
แป้งแป้งหลานเจ้า เอานั่นไหนเขาเอามานี่มานั่ง
แมวก้อยว่าลูกคนขาก้อยมาถือเอามาแมวก้อยว่า
อีหยังก็เอา
จ้าจุดเงินในร้อยเจ้า เอามานั่งมา
นั่งมาเลยไปนั่งมาเลย
ป้าป้าหลานมันบ่มาใกล้แม่นเพราะน้ำตาออกกูที่เดียวเดียวเนี่ย
สร้างเราได้มีเงินเรามีเงิน
หลายเรื่อง
มีเงินมาเร็ว
อันแท้กับปล่อยแม่งมือปล่อยผัว
โอ้ยปล่อยมาจนขนาดนี้แล้วอีกจังไหม เจ้าเจ้า
พ่อใส่พ่อนั่งเจ้า
ปล่อยมาจนว่าเท่าไหร่แล้ว
เอาลงมาแต่แม่
หัวตัวละหนังหัวตัวขาด
ไม่ไม่ได้
แก้ไว้
แม่ของเจ้า
หายเบิดเลยมันบ่
หนีไปใจ
หายเบิดเลย
แ
แจกตัว น่าสำเนียงพันหนึ่งย้ายสองพันหนึ่งก็ไปแจงกันเอา แจงแจง
สามมันได้อาจารย์ซี อาจารย์ซี
เวลาเมาก็อย่าติ้งต้องเหมือนครูไทย
ไอ้ติ้งต้องบ่
ว่าบ่มาได้ติ้งตอกนางเลยเหมือนกูค่าย
ถ่ายไปให้ย่าดูแต่ว่ายาวๆมากเลยดีมแกจะไปลงอันนั้นเอาละยาวแล้ว
หันหน้าไป
แต่ละย่ายยาวๆมาก เจ็ดนาทีเอาเหรอ
เอาเดี๋ยวให้ให้น้องพิมพ์ตัดต่อได้อยู่
อ๋อกอง เอาเนาะ
อ่าเนี่ยอ่ะ
อ๋อกองเอาเนาะ
ยายเอ้ยลูกหลานเจ้าน่ะมีแต่เจ้า
ทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ยเจ้าก่อนเนี่ย ใครคิดถึงหนูเหรอ
เอาดีเอาดี
พี่อยู่ไหน
ไปส่งไอ้นี่ให้ให้ครอบครัวละพันให้เกษียณให้มันเกิดเกษียณ
เอ้ยคนละพันนะคนละพันนะหมด
ว่าว่าไหนคนละพันมัน
ครอบครัวละพัน
ครอบครัวละพันครอบครัวละพัน
โอเคโอเคมาดีมไปทำเธอ
เอาดีไปเอาไป
เป็นนายก
อันไหน
อ้าว อดุลเดชตำรวจตำรวจเจ้ายศอย่างตำรวจ อ่ะแล้วเป็นดาบดาบอดุลเดชเพชรพลอย กับคุณสิริรัตน์อ่าเพชรพลอย มือนี่ มือนี่แล้วสิแจก อ่า เขาเอิ้นมาอย่างก็แย่ อ่าสมบุญสมคุณเนาะให้พ่อให้แม่ เออเอาตำรวจตีแล้วมาเราสั่งสีสันเราเบิดเงินได้มือเนี่ย อ่า
มาเลยมาเลยมาเลย
บ่บ่
มาเลยจบซ่า จบเร็วเร็ว
ว่าให้แจกกันให้แจกให้แจก
จบซ่า
ตาเซียนได้หมื่นนึงเอ้า หมื่นนึงส่วนเอาบ่
เอามาพันหนึ่งได้ร้อยล้านพันล้านแล้ว
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
สิบสามแล้ว
ยาย ถ้าเจ้าไม่มาเจ้าจะได้ไหมเนี่ย
ถ้าผมมาก็เสียใจได้
อ่าเห็นไหมตำรวจเขาเตรียมไว้แล้วครูใครบอกว่า เอากับพ่อยายใครนี่บ่
เอาจะใครให้ใคร
เอามาทายยายใครเสีย
เอา
เรารับรู้เลย
เอาให้ยาย
อ่า
อ่า
รับอดุลเดชเอาท้ายรูปไปแน่อดุลเดช
อ่าท้ายท้าย
อ่าท้ายรูปอดุลเดชอดุลเดชร้าน
ร้านเก่าเลยเก่าเลยเก่า
ร้าน ร้านนี้ใกล้ อ่าเจริญเจริญเด้ออดุลเดชเพชรพลอย
เออ
สาธุสาธุ
ท้ายรูปร้านบ่